ตรวจสอบดวงชะตา เดือนกรกฎาคม เรามาเช็คดวงกันหน่อยว่า คนแต่ละวันเกิดดวงเป็นอย่างไร สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน เรามาตรวจสอบดวงชะตาของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวัน จากตำราหมอปลายพายกระซิบ เริ่มที่วันจันทร์ เรื่องเด่น โชคลาภ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่มองไม่เห็น จะประทานสิ่งดีๆมาให้คุณ แนะนำ การบูชา ให้ไหว้พระศิวะ ในช่วงประมาณสองทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่ง กล้วยน้ำว้า หรือว่ากล้วยหอมเท่านั้น จะเป็นหนึ่งผล หรือหนึ่งหวีก็ได้ จุดธูปสิบหกดอก ขอพรจากพระศิวะ ในระหว่างไหว้ มองให้เห็นพระจันทร์ ขอในเรื่องที่คุณอยากได้สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง ปาฏิหาริย์มหัศจรรย์ การหมดหนี้ เรื่องที่สอง คือการได้งานที่ดีขึ้น ได้ตำแหน่งอย่างรวดเร็ว เรื่องหนึ่งที่อยากแนะนำ ใครทำเรื่องของธุรกิจ ขอให้ลูกค้าเข้ามาเพิ่ม ขอพร แบบนี้ดูนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์ แนะนำให้คนเกิดวันจันทร์ หาแหวนเงินมาใส่ที่นิ้วชี้ข้างซ้าย ขอให้เป็นทรงแบน จะช่วยเสริมดวงได้เยอะเลยค่ะ ดูดวงท่านที่เกิดวันอังคาร ท่านที่เกิดวันอังคาร จะมีอะไรดีๆหลายอย่างเข้ามาเยอะ แต่แลกกับความขยันแล้วก็สุขภาพ มันเข้ามาแบบตุ้มตามเลยทีเดียว มีงาน มีธุรกิจ มีโปรเจกต์มาให้คุณ เลือกสี่ห้าอย่าง ซึ่งแต่ละอย่างคุณต้องสละเวลานอน สละเวลาการใช้ชีวิต โฟกัสกับเรื่องงาน และคว้าโอกาสเอาไว้ให้ได้นะคะ เป็นโอกาสที่คุ้มมากๆ อีกอย่าง คนที่เกิดวันอังคาร หมอปลายแนะนำว่าให้ไหว้พระพิฆเนศ พระกฤษณะ จุดธูปสิบหกดอก ถวายเครื่องดื่มชูกำลัง บุหรี่ หนึ่งซอง จะช่วยเสริมในเรื่องของสุขภาพ การงาน การเงิน และบางที เราทำงานด้วยตัวของเราคนเดียวไม่ได้ จะต้องมีผู้ร่วมงาน มีบริวารที่ดี ให้ขอเรื่องนี้โดยตรง ท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน สิ่งแรก หมอปลายฝากบอกว่าให้ดูแลตัวเองดีๆ ก็คือการเจ็บบริเวณหน้าอก ให้ระวังในเรื่องของกรดไหลย้อน เส้นเลือดหัวใจ หรือบริเวณเส้นเลือดหัวใจที่มีการอุดตัน หรือตีบ ส่วนใครที่เช็คแล้วไม่เจอเรื่องแบบนี้ ให้ระวังเรื่องคุณไสย อยากให้สวดมนต์คาถาท่านยมเก้าจบ เพื่อขอในเรื่องสิริมงคล ให้ท่านช่วยดูแลในเรื่องของสุขภาพ สิ่งที่มองไม่เห็น และเจ้ากรรมนายเวรที่เข้ามาทำร้าย ถ้าคุณเกิดวันพุธกลางวัน และเป็นปีชงในปีนี้ คุณจะต้องทำบุญเยอะๆ แนะนำให้สวดคาถากรณียันเมตตาสูตร ตามด้วยพาหง และกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรของคุณ บางคนถ้าโดนของจะมีความรู้สึกว่าเงินหาย ลูกค้าหาย ให้แก้ตามที่หมอปลายบอกจะครอบคลุมมากขึ้น วันพุธกลางคืน อยากให้ดูแลตัวเองมากๆในเรื่องของความรัก มีมากกว่าหนึ่ง หรืออาจจะมีมากกว่าสอง ให้ระวัง เคลียร์ให้ดี ตัดให้ขาด จะมีเหตุในเรื่องของความรักจะทำให้เสียใจ และที่สำคัญ ระวังในเรื่องของการเสียชื่อเสียงด้วย คนที่เกิดวันพุธกลางคืน หมอปลายแนะนำให้ไหว้พระพรหม หรือพระอินทร์ในช่วงเย็น ตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไป จุดธูปสีดำทั้งหมด สิบหก ดอก หรือ สามสิบหก ดอก คาถา ลองเปิดตามอินเทอร์เน็ตดู สวดสี่จบ ป้องกันอีกอย่างหนึ่ง สำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืน ให้เอาหลอดไฟ ทั้งหมด เก้า หลอด เอาไปถวายที่วัด หรือสถานที่ที่มีการปฏิบัติธรรม มีเสียงสวดมนต์ เรื่องพวกนี้จะดีขึ้น วันพฤหัสบดี ยานพาหนะทุกประเภท ที่มีสีน้ำตาล สีอิฐ สีแดง และสีบรอนซ์ทอง และมีทะเบียนเลขสี่ เลขหก หรือเลขเจ็ดอยู่ในหมายเลขทะเบียน อยากให้ไหว้แม่ย่านางรถ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่คุณอาจจะเผลอไปจอดทับสถานที่ที่มีคนเขาเคยเสียชีวิต แนะนำให้เปลี่ยนไปจอดรถกลางแจ้งที่มีแดด ห้ามไปจอดใต้ต้นไม้ใหญ่ ห้ามไปจอดใต้อาคารที่มืดๆ ร้างๆ เปลี่ยวๆ แค่นี้คุณก็ปลอดภัยแล้ว คนที่เกิดวันพฤหัสบริเวณปาก สุขภาพช่องปาก หรือบริเวณฟัน เส้นประสาท ให้รีบรักษาด่วนที่สุด คนเกิดวันพฤหัส หมอปลายแนะนำให้ไหว้พระพุทธเจ้าปรางเสวยสุข ก็คือปรางวันอังคาร ให้ขอในเรื่องความสุขสบาย ความปลอดภัยจากอุบัติเหตุ เอาดอกบัวตามจำนวนวันเกิดตัวเอง จะพับกลีบหรือไม่พับกลีบก็ได้ เอาไปถวายขอพรได้เลยค่ะ วันศุกร์ ปีดังนี้ ปีมะแม ปีมะเสง ปีวอก ปีฉลู ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพ โดยเฉพาะกระดูกที่ไม่ใช่กระดูกที่มีข้อใหญ่ แสดงว่าเป็นข้อนิ้วและพวกฟันทั้งหลาย มีเกณฑ์ใส่เฝือกได้ สำหรับผู้ที่เกิดสี่ปี หมอปลายได้แนะนำไว้ว่า ให้ไหว้เจ้าแม่กวนอิม ท่านจะปกป้องคุณจากสิ่งที่มองไม่เห็น ที่ทำให้คุณต้องเจ็บตัวง่ายๆ ก็อยากให้ดูแลในเรื่องของอาหารการกิน โดยเฉพาะอาหารที่ทำให้เกิดปัจจัยของโรคเกาต์ อันนี้อันตรายนิดนึง ต่อมาคนที่เกิดวันศุกร์ที่ไม่ใช่สี่ปี แนะนำไปในเรื่องของการประชุมการพูดคุย หรือเรื่องที่เราต้องติดต่อค้าขายกับต่างชาติต่างภาษา สมมุติเราพูดภาษากลาง แต่เขาพูดภาษาใต้ อันนี้ถือว่าต่างถิ่นต่างภาษาแล้ว ยิ้มเข้าไว้ อย่าหงุดหงิด ค่อนข้างมีผลกระทบค่อนข้างเยอะ ในเรื่องของการงาน หรือในเรื่องของการเจรจาอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อเก็บผลประโยชน์เอาไว้ใช้ในอนาคต แนะนำคนเกิดวันศุกร์ไหว้พระปรางนาคปลก เพื่อขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกป้องคุ้มครองคุณ ทั่วทุกสารทิศ แนะนำให้สวดมนต์กรณียเมตตาสูตรบ่อยๆ ตรงนี้ก็ช่วยได้ วันเสาร์ คนที่เกิดวันเสาร์ให้ระวังนิดนึง โดยเฉพาะในช่วงเวลาวันจันทร์ ตั้งแต่ห้าโมงเย็นสี่สิบห้านาที จนถึงสามทุ่มห้าสิบห้านาที ใครขับรถแล้วชอบหลับ มักจะเกิดเหตุการณ์ในช่วงเวลานี้ ถ้าได้ยินเสียง จิ้งจกทัก เสียงเคาะประตู เสียงอะไรหล่นร่วง หรือเสียงอะไรแปลกๆ ห้ามทักเด็ดขาด เดี๋ยวของเข้าตัว อันนี้ต้องเก็บเงียบๆ ไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้น ช่วงนี้ไม่เหมาะกับการลงทุนซื้อกำลังสินทรัพย์อะไรเลย ใครจะทำอะไรก็แล้วแต่ อย่าไปกดยืนยันในช่วงเวลาที่หมอปลายบอก มีสิทธิ์ว่าร่วงเห็นเห็นคาตากันไปเลยทีเดียว แนะนำว่าให้คนเกิดวันเสาร์ หาลูกแก้วที่มีสีใสๆ วางไว้หิ้งพระ เอาน้ำมาราดใส่ถ้วย เอาถ้วยไปเท พยายามราดน้ำลงที่ลูกแก้วบ่อยๆ ขอพร ขอพรจากพระประธานที่บ้านของตัวเอง สวดมนต์บทยอดพระกันไตรปิฎก เรื่องของการเกิดเงินการงาน และสิ่งที่มองไม่เห็นจะหายไป การเงินจะดีขึ้น ปัญหาเรื่องหนี้สินจะคุยได้ คนเกิดวันอาทิตย์ ให้หลีกเลี่ยงสีเหลือง สีแสด สีครีม สีแดง มีเกณฑ์จะเกิดอุบัติเหตุ หลีกเลี่ยง แค่ไม่ใส่เสื้อสีนั้นแล้วก็ไม่ประมาท แค่นี้คุณก็ปลอดภัยแล้ว ใครที่ชอบรับประทานอาหารที่มีลักษณะเป็นมิตร เช่น ถั่ว ลูกอม ให้เปลี่ยนพฤติกรรม เพราะมันจะทำให้เกิดโรคอะไรชนิดหนึ่งในตัวคุณ แล้วควรไปตรวจว่าเราแพ้อะไรบ้าง อยู่ดีๆก็แพ้ในสิ่งที่คุณไม่เคยแพ้ และคุณก็ยังทานแบบนั้นต่อไป ทำให้ร่างกายมีอาการป่วยต่อไปเรื่อยๆ ถือว่าทำให้ดวงของตัวเองพัง แนะนำคนเกิดวันอาทิตย์ ให้ไหว้เจ้าที่บ้าน ตายายจุดธูปห้าดอก ศาลพระภูมิจุดธูปเก้าดอก หรือว่าหกดอกก็ได้ ถวายพานบายศรีปักชำบ่อยๆ วิธีการทำให้ตัวคุณและครอบครัวแคล้วคลาดปลอดภัย หนุนให้คนในบ้านมีโชคลาภเงินทอง มีแต่เรื่องดีๆ หมุนอยู่ในบ้านเป็นต้น ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของที่มาเรื่องที่น่าสนใจแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจนคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ